ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามอีกหนึ่งไอเดียที่ต่อยอดเป็นธุรกิจที่ต้องบอกคุณผู้ฟังว่ามันเป็นธุรกิจที่ร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะครับ ธุรกิจที่ว่านี้ก็คือเรื่องของการทำกระเป๋าลอตเตอรี่ครับ แต่ว่าเขาต่อยอดนะ คือเขาเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลมาทำเป็นกระเป๋านี่ก็เก๋ไก๋ไม่เบาแล้วนะ แล้วก็ต่อยอดกันมาได้ยาวนาน ตอนนี้เทรนด์ใหม่ของเขาเป็นเทรนด์กระเป๋าสานครับเขาเอาลอตเตอรี่มาทำเป็นกระเป๋าสานแล้วก็ต่อยอดกัน แล้วก็เป็นที่ฮือฮาอย่างยิ่งนะครับ เราจะสนทนาพูดคุยกับเจ้าของไอเดีย เจ้าของธุรกิจแบรนด์เนม แล้วก็เป็นเจ้าของกระเป๋าลอตเตอรี่แบรนด์ Aimon Made in Thailand เนี่ยนะครับของไทยเลย สนทนาพูดคุยกับคุณเอมออนวงภาครับ คุณเอมอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณเอมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมอ่านข้อมูลแล้วตื่นตาตื่นใจมากนี่ผมไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยเพิ่งทราบว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาทำกระเป๋าได้
<laughs> ค่ะ
<laughs> มันคือลอตเตอรี่จริงๆใช่ไหมคุณเอม
ใช่ค่ะเป็นลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลเป็นลอตเตอรี่แท้ค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นกระดาษนี่มันทำกระเป๋าได้
ใช่ค่ะก็คืออย่างแรกเลยนี่ก็คือว่าเราก็พอไม่ถูกรางวัลปุ๊บมันก็จะกลายเป็น
เป็นขยะ
เศษกระดาษใช่เป็นขยะไปแล้วทีนี้เอ็มก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันเกิดมูลค่า
อ่าอ่า ครับ
แล้วจะได้ไม่ทิ้งให้มันแบบ
อืม
เป็นขยะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยพอเกิดไอเดียปุ๊บ เราก็ได้เริ่มแบบคิดค้น
ครับ
วิธีลองทำเนี้ยค่ะลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ให้แบบมันนำกลับมาใช้ได้ประโยชน์จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืมแต่แปลว่ามันก็ต้องใช้นวัตกรรมเข้ามารองรับใช่ไหมคุณเอมคือเอากระดาษมาเพื่อต้องทำวิธีการเคลือบไม่ให้มันอะไรขาดง่ายให้มันใช้ได้ยาวนานอ่า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็ ผลิตภัณฑ์ของเอ็มอะนะคะก็
ครับ
จะเป็นลอตเตอรี่เราก็มาวาง pattern
อืมอืม
อย่างนี้ก่อน
อืมฮึ
เช่นการคัดลอตเตอรี่ให้เป็นลวดเดียวกันเป็นลายเดียวกันแบบเนี้ยค่ะ
ครับ เออ เออ
ค่ะแล้วก็มันจะได้เกิดความสวยงาม
<laughs> ครับ
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็เอานำมาเคลือบพลาสติกอีกทีหนึ่งซึ่ง
อืม
หน้าฝนนี่เราก็ภายนอกเราก็จะโดนได้นิดหน่อยอย่างเงี้ยคือ
อืมอืมอืม
ค่ะ ด้านในเราก็จะเป็นบุผ้ายีนเพื่อเกิดความคงทนแบบเนี้ยค่ะ
อื ม อืมอืมคือเอาเข้าจริงๆสำหรับคุณสุภาพสตรีนะเวลาสะพายกระเป๋าเขาไม่ให้เปียกฝนอยู่แล้วล่ะแต่มันก็มีเครื่องมีอะไรให้
ค่ะ ค่ะใช่ <laughs>
<laughs> เออแล้วข้อที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เอาไอ้ตัวลอตเตอรี่มาแล้วก็มาแปะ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 ต่อกันมันต้องมีจินตนาการมีศิลปะในการจัดวางด้วย
ใช่ ใช่ใช่กว่าจะขึ้นมาได้ขึ้นแบบมาได้แต่ละใบนี่คือ มันจะผ่านกระบวนการคือหลายรูปแบบหลายรูปกระบวนการเลยค่ะว่า
ครับ
หนึ่งก็คือคัดลอตเตอรี่ก่อนเราก็จะมีทีมคัดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
คัดลอตเตอรี่แล้วก็สองก็คือการวาง pattern
ครับ
ว่าแบบวางยังไง ให้แบบมันสวยให้แบบมันเรียงลายเดียวกันแบบเนี้ยค่ะ
อืม ครับเอ๊ะคุณเอมพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคือพอเราเกิดไอเดียทำอะไรต่ออะไรมันต้องใช้นวัตกรรมมันรองรับเนี่ยเราใช้เวลาในการศึกษานานไหมครับกว่าจะลงตัวอย่างเนี้ยว่ามันสามารถเคลือบได้เอากระดาษมาทำได้ไม่เฉพาะแค่ลอตเตอรี่นะตัวเรียงเบอร์ที่เขาไว้ตรวจหวยก็ทำได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าทางร้านนี่ก็
อ่า
นำแบบที่รู้สึกว่ามันเหลือใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
มันแบบมันแต่ละงวดไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็นำกลับมาใช้อย่างเช่นเรียงเบอร์
อืม
ทางร้านก็ทำนะคะ
อืม
แต่ว่าเราจะมาโดดเด่นทางลอตเตอรี่มากกว่าเพราะว่า
อืมอืม
คนชอบเสี่ยงลอตเตอรี่มากกว่าเสี่ยงโชคอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเป็นผมนะผมเจ็บใจนะคือไม่ถูกแล้วยังถือให้เห็นอยู่เนี่ย <laughs> ย้ำ
อย่างบางท่านอาจจะมีเลขส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะเลขที่แบบจะต้องซื้อประจำทุกงวดอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้พอไม่ถูกปุ๊บเขาก็จะส่งมาให้ทางเอ็ม
อ่า อ่าฮะ ครับ อ๋อ
ถามอาจจะเจ็บใจหรือเปล่าหรือจะเก็บไว้ดูหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ไว้ตอกย้ำตัวเองว่าซื้อมาแล้วเท่าไหร่แต่ผมเห็นเหมือนกันนะหลายๆท่านที่เป็นนักสะสมเนี่ยนะคือซื้อแล้วไม่ทิ้งบางท่านเอาไปปิดฝากระดานทั้งแผ่นเลย
ใช่ไว้ต่อยังตัว ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ <laughs> แล้วแต่รูปแบบอะค่ะแต่ทีนี้
เออ
พอเป็นกระเป๋าเนี่ย
ครับ
ซึ่งเราสามารถถือออกไป
อืมอืม
ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยได้ภายนอกคือแบบคนทั่วไปเห็นก็จะแบบเอ้ยเก๋นะ
ครับ มันเก๋มาก ใช
อย่างเงี้ยค่ะคือกระเป๋าแบบ
่ อ่า
เช่นเราไป shopping bag อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่าอ่าอ่า
สืบเนื่องมาจากเมื่อ3 ปีที่แล้วจะเกิด
ครับ
การรณรงค์ลดโลกร้อน
อืมอืมฮึ
ที่งดใช้ถุงพลาสติกอะค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วซึ่งตอนนั้นน่ะเอ็มอะเป็นแม่ค้าขายแบรนด์เนมอยู่แล้ว
อืมฮึอืมฮึ
เขาก็เอาถุงกระดาษแบรนด์เนมอะค่ะ
ครับ
ที่เหลือใช้ที่แบบพอเราซื้อกระเป๋ามา
อืม
ก็ไม่ได้ใช้
อืมฮึ
ถุงกระดาษก็ทิ้งเกิดการทิ้งไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้
ครับ
เขาก็นำกลับมาใช้ก็คือนำกลับมาเคลือบพลาสติก
อืม อื
ค่ะให้คงทนยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
มอืม ครับอืม
ค่ะ แล้วเอ็มก็ต่อยอดมาจากตรงนั้น
ครับ
ซึ่งเป็นลอตเตอรี่คือเอาจริงๆก็คือทางบ้านนี่ก็ <laughs> ก็เสี่ยงโชคอยู่เหมือนกันแล้วทีนี้ เหลือบไปเห็นพอดีแล้วแบบเออเราน่าจะเอามาทำอะไรได้นะ
อ่าฮะ ครับ
เนี้ยค่ะแล้วเราก็เลยเกิดการแบบว่าเออลองผิดลองถูก เพราะเป็นกระดาษเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปวันแรกเลยคุณเอมคือหลังจากผลิตภัณฑ์หลังจากทดลองกันมาจนลงตัวแล้วพอเปิดตัวออกไปสู่ตลาดเสียงตอบรับเป็นยังไงคุณเอมเขาฮือฮากันขนาดไหน
แล้วพอแบบ เรียกว่าฮือฮาเลยค่ะเพราะเป็นของแปลก <laughs> แล้วแบบว่าเอาจริงๆคนไทยนี้ก็คือแบบชอบเสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ
<laughs> แล้วแบบยิ่งเป็นลอตเตอรี่นี่คือความหวังเลยค่ะ
ครับเออ
<laughs> ค่ะแล้วทีนี้แบบ ก็แบบ กระแสดีมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึ ถ้าตลาดของเรายังเป็นตลาดอยู่ในประเทศหรือว่าตอนนี้ขยับตลาดละคือถ้าดูจากไอเดียนะผมดูจากแบรนด์ดังๆหลุยส์วิตตองอะไรต่ออะไรเนี่ยที่ชอบเอาไอเดียพวกเนี้ยเช่นถุงสายรุ้งสีรุ้งของสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยนะไป
ใช่กระแสดีมากจน ค่ะ ค่ะ อ่า
เนี่ยอย่างนี้เขาก็จะเห็นไอ้ความเป็นไทยๆแล้วก็เอาไปตลาดต่างประเทศของเราไปเปิดตลาดได้ไหมคุณเอมอย่างนี้
ค่ะ ความจริงก็ไปเปิดได้นะคะแต่
อืม
ณตอนนี้คือด้วยสืบเนื่องจาก เป็นพวกสถานการณ์ด้วยสถานการณ์โควิดสถานการณ์อะไรแบบเนี้ย
อืมโควิดด้วย อืมอืม
ใช่คือแบบมันก็จะแบบ อาจจะลำบากนิดนึงแต่ในภายภาคหน้าคือมีแน่นอนค่ะคือก็
ครับ อ่า อ่า เราโกอินเตอร์แน่
มี ใช่แต่ ตอนนี้เราก็อาจจะมีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ
อืมอืมหืม
สั่ง ไปใช้
ผมว่ามันอนาคตสดใสเลยนะกับการโกอินเตอร์คือเนี่ยเป็นความเป็นไทยไทยที่เห็นได้หรือจริงๆไม่ไทยอย่างเดียวเป็นอุษาคเนย์เลยล่ะคือลาวก็นิยมไอ้เรื่องเสี่ยงโชคอย่างเนี้ยนะแล้วสัญลักษณ์มันเนี่ยไทยไทยแล้วถ้าไปต่างประเทศเนี่ยคนไทยในต่างประเทศเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ <laughs>
โกอินเตอร์นี่รับรองรุ่งแน่ๆต้องวางแนวโน้มแล้วนั้น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
<laughs> อ่าผมกลับ
จริงๆความจริงก็อยากจะให้แบบว่าไปโกอินเตอร์อะไรขนาดนั้นอันนี้ก็
ครับ
ค่อยๆไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะ
แต่ว่าจดลิขสิทธิ์ด้วยใช่ไหมคุณเอม
ค่ะก็คือเราก็เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะเป็นเจ้าที่ทำอะค่ะก็คือจะไม่มีเจ้าอื่นเลยซึ่งอาจจะมีบ้างแต่ของเขาจะเป็นแบบเป็นซีล็อกเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ อืมอืมก็เขาอาจจะเอาไอเดียไปแต่ว่าจะก๊อปไปเลยทำเหมือนเหมือนกันเลยเนี่ยไม่ได้ละเดี๋ยวจะผิดกฎหมายแล้วนะอ่า
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะแต่เราก็แบบ
ครับ
เออเราก็ยัง คือดีใจในของ
อืมอืม
ในไอเดียที่เราคิดขึ้นมาทำว่าเป็นของไทยแล้วเราก็สนับสนุนของไทยอย่างเงี้ยค่ะสนับสนุนอันด้วยแบบ
ครับ อืม
เออให้แบบ ของที่มันเป็นขยะแล้วเราสามารถกลับมาสร้างมูลค่า
ครับ อืม
ให้กับบริษัทเราแล้วก็ให้กับ พนักงานของเราซึ่งพนักงานที่ร้านอะนะคะก็เอ็มก็จะใช้แบบ
ครับ
เลือกที่เป็นผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสร้างงาน
อ่า ใช่พวกว่างงานเพราะว่าเอ็มอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะอยู่อยุธยาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นแบบ
อืม อ๋อ
ผู้สูงอายุอย่างเช่น
ครับ
คุณป้า
อืมอืม
บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาว่างงานอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบ พวกสูงอายุเขาก็จะไม่รับ
นี่เราสามารถบอกได้ว่านี่เป็นงานหัตถกรรมแบบงานทำมือด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืมอืมแรงงานที่มาทำกันตอนนี้ประมาณสักกี่คนแล้วคุณเอก
ก็อันนี้ก็คือเรารับเป็นจ็อบไปเช่นแผนกคัดเราก็จะมี
อืมฮึอืมฮึ อืม
เป็นแผนกเลยอย่างเงี้ย
แบ่งหน้าที่กันไปกลุ่มนี้ไปคัดเลขให้เหมือนกัน
ใช่แผนก คัดลายคัดลาย
<laughs> อ่าฮะ
คัดลายแต่ละงวดจะเป็นลายสมมติว่า งวดวันที่ 1 สิงหานี่เป็นลายดอกไม้
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ลายดอกไม้ ค่ะอย่างเงี้ย
ครับ เอ๊ะแล้วตัววัตถุดิบตัวลอตเตอรี่เนี่ยแหละครับเราต้องเปิดรับซื้อด้วยไหม
ค่ะแล้วก็แบบ
เพราะถ้าดูจากจำนวนปริมาณที่เราต้องทำเนี่ยไม่น้อยนะคุณเอม
คือต้อง เยอะ ไม่น้อยค่ะจริงๆแต่ละใบนี้ใบสมมุติว่าใบใหญ่สุดคือไซส์ L นี่
อือหือ
ตกประมาณ120ใบต้องใช้ลอตเตอรี่ประมาณถึง 120ใบ
อืม โอ้โห ไม่น้อยนะถ้าคูณจำนวนเงินนี้ต่อใบใบละ80
ค่ะ
บาทใช่ไหมโอ้นี่ตกใบละหลายล้านเลยนะ
ใช่ ใช่ เออใช่ ค่ะ ก็คือจะเป็นคนทางบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
บางทีเขาแบบฟังรายการวิทยุ
ครับ
บ้าง ดูรายการทีวีบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
คือพอเห็นปุ๊บ เขาก็อยากจะส่งมาให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จริงๆจริงๆแล้วคนไทยนี่ใจดีนะคะ แล้วก็ อุดหนุนรัฐบาลเยอะมากบางทีส่งมาให้เป็นลังๆเลยยังตกใจแบบโอ้โหคนนึงเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คุณเนมอาจจะต้องเตรียมการสำหรับธุรกิจนะเขาขยับไปออนไลน์กันมากขึ้นแล้วนะไอ้กระดาษมันจะ paperless ลงไป <laughs> มันจะหายไปเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยววัตถุดิบจะลดลง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ออนไลน์เยอะเนาะใช่ค่ะ
อ่า ใช่ใช่ อ่า
ค่ะ
อ่ะทีนี้พอมาถึงมันไม่ใช่แค่เป็นแบบพื้นๆและไม่ได้เอามาต่อต่อกันแล้วตอนนี้เทรนมันไปเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นคล้ายๆกระเป๋าสานใช่ไหมเราก็ขยับตามเทรนด้วยเหมือนกันแปลว่าเราต่อยอดพัฒนาไอเดียพวกนี้มันมายังไงครับ
สาร ใช่ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เป็นลายที่แบบ ทั่วๆไป basic อะค่ะเราทำได้ประมาณ2
อือหือ
ถึง 3 ปีแล้ว
อือหือ
เอ็มก็อยากจะเปลี่ยนรูปแบบ
อื
แต่
ม
เนี่ยคือจะมีความที่ มันเหนียวขึ้นนะคะ
อืม
เพราะว่า นำ
มันไม่ได้แค่มาแปะต่อต่อกันแต่มันสานกัน่เลยละทีเนี้ย
ใช ใช่รับน้ำหนักคือได้เยอะมาก
อืม
แล้วทีนี้ เอ็มก็คิดไปถึงในการต่อยอดไปถึงยังต่างประเทศ
อืมอืม
คือซึ่งลอตเตอรี่ก็เป็นของไทยอยู่แล้วแล้วด้วยเอ๊ะอะไรนะเอ็มก็คิดว่าที่จะสามารถสื่อสารในความเป็นไทย
อ่า
มันจะต้องเป็นการจักสานเนี่ยแหละ
ครับ อืมอืม
เกิดไอเดียว่า เราลองเอาลอตเตอรี่มาทำยังไงขึ้นรูปแบบยัง
อืมอืม
ให้แบบ อยากจะทำเป็นกระเป๋าสานเนี่ยแหละแต่เราก็ต้องแบบลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มาสักระยะหนึ่งแต่ด้วยความโชคดีคือ
ครับ
มีคุณแม่ของเพื่อนนะคะ
อืมหืม
เขาสาน เขาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
อืมหืม
สานตะกร้าหวายอะค่ะของพลาสติกอยู่
อืม อืมอืม
เขาก็เลยแบบเพื่อนก็เลยไปเรียนรู้มาจากทางคุณแม่เขา <laughs> อย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นแบบว่าธุรกิจไปอีกแบบเราก็เพื่อนเราก็ได้
อื ม
จากตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต่อยอดแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม คือผมดูมันเก๋มากคือจากที่เอาลอตเตอรี่มาต่อกันนี่ก็เก๋แล้วนะแต่เนี่ยมันเป็นต่อกันแล้วเป็นคุณผู้ฟังอาจจะนึกถึงภาพที่เป็นเสื่อสานกันนะครับมันจะสานทบไปทบมาทบไปทบมาเนี่ยเป็นเข็มขัดรัดกันไปเลยเนี่ยนะซึ่งเก๋มาก
ค่ะ คือจะบอกว่ามันก็ยากนะคะการที่จะ
อืมอืม
เอามาสานอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช่
ถือว่ายากระดับหนึ่งเลยอะค่ะ
มันต้องค่อยๆมานั่งสอดทีละอันทีละอันต่อกันเนี่ยเนาะเออ
แล้วแบบความประณีตในการแบบการเย็บการโชว์ฝีเข็มอะไรอย่างนี้อีกอะค่ะคือแบบ
อันนี้เก๋มาก ใช่ใช่
มันละเอียดอะค่ะ
อืมอ่ะผู้ฟังฟังมาถึงตอนนี้สนใจละราคาจะประมาณเท่าไหร่อย่างไรจับต้องได้ไหมสูงไหม คุณเอ็มแล้วก็ต้อง
ก็
สองคำถามนะคือ
ต้องบอกว่าระดับหนึ่งนิดนึงอะค่ะก็จะเริ่มต้นที่690
อ่า
บาทค่ะ
อุ้ย 600 ก็ไม่สูงนะ
เพราะว่า คือ690 บาทแต่เอ็มจะบอกว่าในส่วนตรงนี้อะค่ะคือ
ครับ
เราก็ เหมือนกระจายไปให้เป็นค่าแรงของ
อืมอืม ใช่
ผู้สูงอายุที
ครั่บ
เราจ้างมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ ตรงนั้นเราก็แบ่งให้เขาไปเพราะว่าซึ่งแบบเขาจะไปทำงานที่อื่นก็คือไม่ได้แล้ว
อืมอืม มันคือการสร้างงานสร้างอาชีพและที่สำคัญคือนี่คืองานฝีมือนะมันไม่ใช่งานอุตสาหกรรมโรงงาน
แบบนี้ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะคือตรงนี้ก็คือแบบ
อืม
ก็เหมือนเราก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ อ่า
ค่ะก็คือแบบได้แบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันเก๋ด้วยแล้วจริงๆเริ่มต้นที่690ไม่ถือว่าสูงเลยนะครับแล้วถ้าเป็นอย่างตัวสารที่ต้องโอ้โหต้องใช้เวลามากขึ้นต้องใช้ฝีมือมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
สักประมาณสักเท่าไหร่
ตัวสารนี้อยู่ที่1,990ค่ะแต่
โอ้โหก็ไม่สูง
ถ้าเกิดบอกว่ามาจากรายการนี้ก็คือเดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้
อืม <laughs>
ค่ะแล้วก็จะมีแถมเสื้อด้วยค่ะเป็นแถมเสื้อรีเสื้อยืด
โอ้ โอ้ยมีโปรโมชั่นแล้วครับคุณผู้ฟังครับ
ใช่โปรโมชั่นเลย
อ่าติดต่อที่ไหนอย่างไรถ้าสนใจคุณเอม
ก็จะเป็นเพจค่ะ
อือหือ
เป็นเพจค่ะเพจของ
ครับ
Facebook M on Made in Thailand ค่ะแล้วก็ทาง
อืม
IG
ครับ
ก็เป็น M on Made in Thailand ค่ะ
อืมเอมออนคือ
ค่ะหรือติดต่อ
AIMON
ค่ะแล้วก็ Made in Thailand
อ่า
ค่ะ
ครับ
หรือเบอร์โทรศัพท์
อืม ครับ ครับ
061-642-6556 ค่ะ
ผม search เข้ามาดูใน Facebook ละเห็นละ Aimon Make in Thailand ในนี้มีโอ้โหมีรายละเอียดเยอะแยะนี่เพิ่งไปออกรายการปัญญาตลาดแตกมาด้วย
ใช่ค่ะคือออกแล้วก็แบบ <laughs> ใช่ค่ะ
แนะนำคุณผู้ฟังนะครับถ้าสนใจเข้าไปที่เพจนี้ก็ได้หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับคุณเอม
ศูนย์ค่ะ
061-642-6556
6556ใช่ค่ะ
แต่จริงๆ search Facebook เนี่ยสะดวกมากแล้วก็ติดต่อข้อความก็ได้ search Aimon AIMON นี่ขึ้นละนะครับ
ใช่
ขายดีๆคุณเอมแล้วอยากให้ go inter จริงๆเพราะนี่เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของสังคมไทยเลยนะ
ขอบพระคุณ ค่ะ <laughs> ขอให้วันนี้โชคดีทุกๆท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆครับคุณเอม
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเอมนะครับเอมออนวงภาครับเป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์เนมด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของกระเป๋าลอตเตอรี่ซึ่งตอนนี้เขาขยับมาเป็นกระเป๋าสานนะครับเอมออน by Make in Thailand เนี่ยนะครับก็คุณฟัง search ง่ายๆเอมออน Made in Thailand ก็จะเข้าไปที่หน้าเพจนะครับส่งข้อความไปราคาไม่ได้สูงเลยครับเป็นงานฝีมือที่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะครับเอามาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ